2 ราศีนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับที่ต้องระมัดระวังครับเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าในช่วงเมื่อวานนี้ที่ทำเรื่องของ4ราศีที่ดวงดีสัปดาห์นี้ครับลองเข้าไปตามดูนะครับว่ามีราศีอะไรบ้างครับ ฉะนั้นแต่2ราศีของวันนี้นะครับคือราศีที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับมันจะมีเหตุปัจจัยให้เรื่องของการงานติดขัดนะครับหรือว่าจะมีเหตุปัจจัยให้การเจรจาติดต่อต่อรองนะครับมีปัญหานะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบเรื่องเลวร้ายเรื่องแย่ๆขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยราบรื่นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับพอเรารู้เราจะเตรียมป้องกันแล้วก็เตรียมเรียกว่าดูแลนะฮะในเรื่องหรือโฟกัสนะครับในสิ่งที่เน้นเป็นพิเศษเพราะว่าบางคนสัปดาห์นี้ครับจะต้องมีภารกิจสำคัญจะต้องคุยงานเคลียร์งานจะต้องมีผลประโยชน์หรือว่าคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ครับเมื่อรู้แบบนี้คุณจะได้เตรียมความพร้อมล่วงหน้าไว้นะฮะมันก็จะราบรื่นขึ้นได้นะครับ2ราศีที่ว่าครับมีดังนี้ครับราศีแรกครับคือราศีเมษนะฮะราศีเมษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมันมีดาวนะครับหลายดวงครับอย่างน้อยฮะ3ดวงถึง4ดวงนะครับอยู่ตำแหน่งวินาศนะฮะแปลว่านะครับมีทั้งดาวอาทิตย์นะครับดาวพุธดาวพฤหัสนะฮะแล้วก็ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ครับมีดาวพระจันทร์เข้ามาร่วมผสมด้วยนะครับแปลว่าช่วงสัปดาห์นี้มันจะมีเหตุปัจจัยให้สิ่งที่เราคาดคิดคาดหวังคาดฝันนะฮะอยู่ๆมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ๆมีการเลื่อนอยู่ๆมีเรื่องของอุปสรรคครับแทรกด่วนเข้ามานะครับแปลว่าภารกิจใดที่คุณต้องทำนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมันมีอุปสรรคนะครับหลายเรื่องอยู่นะฮะโดยเฉพาะเรื่องคนจะสร้างปัญหาให้กับเราเยอะหน่อยแล้วก็เรื่องของภารกิจสำคัญบางทีจะเป็นการติดต่องานเจรจาต่อรองหรือว่าต้องเดินทางไปไหนมาไหนครับคุณเตรียมความพร้อมเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันจะไม่ราบรื่นนะครับเผลอๆอาจจะต้องเบรกงานหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงานหนึ่งนะครับหรือว่ามันมีงานจะเรียกว่างานด่วนโปรไฟไหม้ครับเข้ามาคือต้องรีบๆเร่งร้อนด่วนนะครับหรือว่าทำสั่งกลางวันเอาเย็นสั่งเช้าเอาบ่ายอะไรนะครับจะเจอเรื่องราวแบบนี้ครับแปลว่ามันจะร้อนๆตัวเยอะหน่อยครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดนึงครับแล้วก็อย่างครับดาวประจำตัวคือดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของดาวพุธนะครับดาวคู่นี้มันเลย spark นะฮะทำให้ในช่วงสัปดาห์นี้มีความหนักใจหรือเหนื่อยใจในภารกิจหน้าที่การงานบางอย่างนะครับแล้วก็มันจะมีการปรับเปลี่ยนแผนงานนะฮะ บางทีคุณนัดหมายแล้วถูกเทหรือว่าถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับแปลว่า คนราศีเมษระมัดระวังเรื่องการสื่อสารระมัดระวังเรื่องการเปลี่ยนแผนฉับพลันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหรือการนัดหมายรวมถึงนะครับเรื่องของ การเงินนะครับในช่วงนี้ไม่ใช่ไม่ดีครับดีฮะเพียงแต่ว่าระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับเงินเข้านะฮะไม่ใช่ไม่เข้าครับคำว่าดีกับไม่ดีเนี่ยเราอย่ามองว่าดีคือดีทุกอย่างไม่ดีคือไม่ดีทุกอย่างนะฮะดีคือดีเรื่องอะไรแต่ว่าต้องระวังเรื่องอะไรส่วนคลิปนี้นะครับไม่ดีนะฮะคือไม่ดีเรื่องอะไรไม่ดีเรื่องการสื่อสารไม่ดีเรื่องของระวังถูกหลอกถูกโกงหรือว่ามีเหตุให้ต้องเสียเงินปุบปับฉับพลันแล้วก็ไม่ดีเรื่องของงานที่อยู่ๆก็มีงานแทรกงานด่วนแล้วต้องแก้ปัญหาปุบปับฉับพลันนะครับส่วนเรื่องดีของราศีเมษคือเงินเข้านะฮะหรือว่ามีข่าวดีของการเงินนะครับรวมถึงผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเหมือนเดิมนะฮะโอเคเนาะแล้วก็อีกราศีครับคือราศีตุลนะฮะราศีตุลนะครับก็จะอุ้มอ่วมอรไทยนิดนึงนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะครับเพราะว่ามีดาวถึง4ดวงนะครับหรือ3ดวงอย่างต่ำนะครับอยู่ในตำแหน่งเรือนภพอรินะครับในช่วงสัปดาห์นี้มันจะไม่ค่อยราบรื่นมีปัญหาอุปสรรคจุกจิกเข้ามาต้องแก้ไขแล้วก็ต้องจัดการนะครับโดยไวรวมถึงเรื่องของงานเร่งงานด่วนก็เข้ามาด้วยนะครับช่วงนี้ดวงชงกับผู้ใหญ่คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะคุยแล้วหงุดหงิดใจมีเรื่องขุ่นเคืองอารมณ์เล็กน้อยแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการคุยสื่อสารนะครับจะมีปัญหาบางทีจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ในการทำงานพังเสียหายนะครับแล้วก็ เพื่อนร่วมงานครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับมีเรื่องของการคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแปลว่าเราก็ต้องจัดการทุกอย่างในช่วงนี้ด้วยตัวเองนะครับใช้ไว้วานใครไม่ค่อยได้สัปดาห์นี้นะฮะในทางแก้นะแล้วก็เลยครับเรื่องของอารมณ์นะครับช่วงนี้ถ้ามีใครที่ทำให้คุณแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจคุณอย่าไปซีเรียสนะครับคุณอย่าเพิ่งไปเครียดนะครับค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องให้รู้ว่าสัปดาห์นี้มันมีเรื่องติดขัดมันมีเรื่องไม่ราบรื่นอะไรที่คุณต้องทำเป็นพิเศษสัปดาห์นี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเตรียมอุปกรณ์เตรียมหนังสือเตรียมเอกสารนะครับในเรื่องที่หรือในวันที่คุณจะทำก่อนล่วงหน้าเป็นพิเศษนะฮะรวมถึงเรื่องของ ระยะนี้นะครับดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะฮะคุณอยู่คู่กับดาวราหูแน่นอนครับคล้ายๆกันกับคนราศีเมษคือระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงมีคนผิดคำพูดผิดนัดผิดคำสัญญานะฮะรวมถึงดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวช่วงนี้โคจรเป็นประระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่าร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดาวราหูเนี่ยระวังถ้าคุณต้องลงทุนถ้าคุณต้องให้ใครกู้ยืมถ้าคุณต้องหมุนเงินถ้าคุณต้องคุยเจรจาเรื่องของเงินทองนะครับระวังเสียเปรียบนะฮะคุณต้องโฟกัสแล้วก็อย่าเชื่อใจคนง่ายต้องคิดทบทวนดีๆอย่าเพิ่งรีบรับปากอะไรแบบไวเกินนะครับโอเคใครมาพูดหรือมาถามมาสั่งหรือว่ามาถามเราอย่าเพิ่งรีบตอบไวเกินนะครับถ้าต้องรับปากเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะดึงเชงไว้ก่อนสักวันสองวันเราให้คำตอบนะครับแล้วเราจะมีเวลานะครับในการพิจารณาเพราะฉะนั้นจากนี้ไปช่วงสัปดาห์นี้ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องยากๆขอให้มีเวลาในการเตรียมการตัดสินใจมากกว่าปกตินะครับนี่คือทางแก้ทางออกนะครับแล้วทุกอย่างมันจะราบรื่นนะฮะเงินทองในช่วงนี้นะครับมันจะตึงๆนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังพอจะหมุนเงินได้เนาะค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันก็เกิดขึ้นแต่ก็ยังพอจะหมุนเงินได้ครับเพราะว่าอุปสรรคสัปดาห์นี้พอสมควรแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็จะแก้ปัญหาได้นะครับจะได้เข้าใจช่วงนี้2ราศีนะครับระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะสวัสดีครับ